อืม
ขึ้นกี่ค่ำ
ขึ้นแปดค่ำ
สองวันจะเข้าพรรษา
พรุ่งนี้วันพุธวันพุธยังไม่เข้าพรรษา
จะจะไปไอ้นั่นไง
ทำอะไร
สงกรานต์
เฮ้ยสงกรานต์ไปแล้ว เลยไปแล้ว นี่มันเดือนเมษาเลยไปแล้ว นี่แม่งเลยสงกรานต์ไปแล้ว
อ๋อ ถ้าปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทยเลยไปแล้วไง
ยังเมษา
เมษาเลยแล้วแม่ จะสามสิบอยู่แล้วนะเนี่ย ยี่สิบแปดแล้วนะ เป็นไงวันนี้อาการ
มันก็สบายกินข้าวอร่อย
กินข้าวอร่อย นอนหลับไหม เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
อืม
ไอ้เดี๋ยววันนี้เอาทุเรียนมาสองลูกนะ
ใคร
ให้หนูทุเรียนมาสองลูก
เอามาสองลูก เอามาทำอะไร
เอามากินกันนะ
ให้ใครกิน
มาแจกเขามาลองกอง
ลองกอง
มันบอกมันจะเอาหอยทอดมาให้
ทุเรียน หอยทอดให้
อยาก กินหอยทอดไหมอยากอยาก
แก๊กกะเด
แล้วก็ทำอะไร ซื้อข้าวเหนียวข้าวหลาม
เหรอ อืม อย่ากินเลยเบาหวานมันจะขึ้นนะเนี่ย
ก็อย่ากินเยอะ
เหรอ
เราไม่กินหวานเนี่ยเรากินแต่ข้าวเหนียวนิดเดียว
อืม หมอยังให้คุมน้ำตาลอยู่นะ
รู้แล้ว
อืม เชื่อหมอป่ะเนี่ย
เราจะไม่เชื่อ
เหรอ แล้วจะไปร้องกินข้าวหลามได้ไงล่ะ
กินคำเดียว
เหรอ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่ฉันหนูก็ซื้อมันไม่มัน
อ๋อ มันไม่มัน
มันมีแต่ถั่ว
อ๋อ เหรอ โอเค วันนี้อาการดีขึ้น คะแนนเต็มสิบให้กี่คะแนน
อันนี้ให้เก้าสิบ
แค่เต็มสิบเอาเก้าสิบใช่ อืม แค่นี้นะ